หากเอ่ยถึงประเทศญี่ปุ่นแล้ว หลายๆ คนคงนึกถึงสีสันที่สวยงามในฤดูใบไม้ร่วง หนึ่งในจุดที่สามารถชมความงามของธรรมชาติแห่งนี้ได้ อยู่ที่จังหวัด Shiga กับถนนทิวสนเมตาซีคัวญา ที่ทิวสนกว่า 500 ต้น จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอร่ามทอดยาวสุดลูกหูลูกตาให้เราได้ชื่นชมกันค่ะ ถนนทิวสนเมตาซีคัวญา หรืออุโมงค์สนแดงนี้ ตั้งอยู่ที่จังหวัด Shiga ห่างจากกรุงโตเกียวประมาณ 475 กิโลเมตร เมืองใหญ่ๆที่อยู่ใกล้กับ Shiga คือ นาโกย่า เกียวโต และโอซาก้านั่นเองค่ะ ถนนทิวสนแห่งนี้เป็นจุดชมธรรมชาติที่ผู้คนหลั่งไหลมาเยี่ยมชมอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ที่ทิวสนจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอร่ามตลอดสองข้างถนนค่ะ ถนนทิวสนเมตาซีคัวญา มีต้นกำเนิดจากการปลูกต้นสนในปีค.ศ. 1981 โดยสมาคมไม้ผลของเมือง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของโครงการศึกษาเรียนรู้เรื่องผืนดินของมากิโนะ ต้นสนมากกว่า 500 ต้น ก็ได้ถูกปลูกเรียงรายตลอดสองข้างทาง ความยาวประมาณ 2.6 กิโลเมตร บนถนนหมายเลข 287 ซึ่งเชื่อมต่อจากทางเข้าสวนมากิโนะพิกแลนด์ ไปยังทางแยกเข้าลานสกีมากิโนะไฮแลนด์ ใกล้กับทะเลสาบบิวะ ในเมืองทาคาชิมะ จังหวัด Shiga ค่ะ ถนนสายนี้เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น เมื่อสน metasequoia ที่ปลูกเรียงรายเป็นระเบียบ ได้แตกกิ่งก้านกลายเป็นอุโมงค์ต้นสนที่ดูสวยงามและมีเสน่ห์ นอกจากนี้ที่บริเวณข้างทางก็ยังมีเส้นทางจักรยานที่เลียบผ่านสวนผลไม้ และพืชผักของเกษตรกรท้องถิ่น โดยมีภูเขาเป็นฉากหลัง และที่สำคัญถนนทิวสนเมตาซีคัวญา ก็ยังได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน100ถนนที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น โดยการจัดอันดับจากหนังสือพิมพ์โยมิอุริ ในปีค.ศ. 1994 และกลายเป็นจุดชมธรรมชาติที่ผู้คนหลั่งไหลมาเยี่ยมชมอยู่เสมอค่ะ ถนนทิวสนเมตาซีคัวญาสายนี้สามารถเที่ยวชมได้ตลอดทั้งปี โดยทิวทัศน์และบรรยากาศก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันตามฤดูกาล ในช่วงฤดูใบไม้ผลิประมาณปลายเมษายนถึงพฤษภาคม ต้นสนจะผลิใบอ่อนสีเขียวอย่างสวยงาม ช่วงฤดูร้อน ประมาณเดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนตุลาคม ที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยสีเขียวสดชื่น ฤดูใบไม้ร่วง ประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงต้นเดือนธันวาคม ต้นสนเมตาซีคัวญาก็จะเปลี่ยนสีเป็นเหลืองและแดงอมส้ม ซึ่งสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ และในช่วงฤดูหนาว ประมาณเดือนมกราคม ก็จะมีหิมะโปรยปรายลงบนกิ่งก้านของต้นสน สร้างทัศนียภาพขาวโพลนที่งดงามเป็นพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะมาเพื่อชมวิวธรรมชาติ ถ่ายรูปเก็บความทรงจำ หรือเพลิดเพลินกับการเดินทางผ่านเส้นทางที่สวยงาม ถนนทิวสนเมตาซีคัวญาจะทำให้ช่วงเวลาของคุณเต็มไปด้วยความประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ
PALANLA ขอขอบคุณทุกการรับชม แล้วคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้น อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ